ทำอะไรตา
โอ้ยทากันปวก
ทากันปวก
เอาน้ำมันเครื่องเก่าทากันปวกเอามันคือบติดอ่ะ
น้ำมันเครื่องทากันปวกพี่น้อง เอามันจะติดบ่
ติดแน่เว้ย
เอาบ่มีแปรงหรือ
มันบ่มีตัว
เออ
ถ้ามีแปลงมันก็ดีตัว
บ่ใช่แปรงเนาะ
นี่แหละแปลงพิเศษ แปลงแบบนี้หาบ่มีหรอก
เสาเสาแผงโซลาร์เซลล์ พลังแสงอาทิตย์พี่น้องเออเดี๋ยวยายจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ พูดนะ
ย่านปวกมันกิน
เออยานปวกมันกินนี่นี่นี่โคมไฟพี่น้องโคมไฟแผงโซลาร์เซลล์ ไฟพลังแสงอาทิตย์ ติดไว้กลางคืนหน้าบ้านพี่น้องเออกันขโมยกันคนเข้ามาเวลาคนมาปุ๊บเดินสักมามาจิบแจ้งว่าพี่น้องนี่เออนี่จ้ะนี่ นี่
มันกันขโมยบ่ได้หรอก
เออ
เพราะมันบ่มีมือ
เอาไว้ให้มันแจ้งหน้าบ้านกลางค่ำกลางคืนตอนนี้จ้ะมันเป็นกลมๆพี่น้องนี่เออนี่นี่ เออมันแจ้งดีดีเด้กลางคืนมาเออ
ไว้ให้ขโมยมันตื่นซื่อ
อืม บัดที่นี่ เสามันก็เป็นไม้ยูคาเนาะ เป็นไม้ยูคาปุ๊บ มอดมันเจาะปวกปวกที่ตา
อืมปวกบ่แม่นมอด
ปวกมันกัดพี่น้องก็เลย ตาก็เลยเอาน้ำมันเครื่องมาทาทาบ่
มันเพียงที่กะโล
กับมันเครื่องขี้กะโล <laughs> เอามา
ที่เขาทายออกจากรถนะกันปวกได้เด้อ
อืม ทาอ้อมๆ กันปวกได้พี่น้องเออ มันเห็นเห็นไม้บ่ได้เด้อปวกพี่น้องมันมักมักเด้
เอาก็กับข้าวเขาเนาะ
เออ ให้แต่ว่าเอาไม้มาวางเท่านั้นแหละบ่พอคืนดอกพี่น้องขึ้นเต็มปวก ปวก
ฝังเมื่อวานนี่เป็นขุยแล้วเนาะ
แห้งแท้ เออนี่คุณฟังเมื่อวานนี่พี่น้องมาขึ้นแล้วปวก โอ้ยปวกให้ดีเด้อ เออแล้วก็เลยทาน้ำมันไว้ กินสักบาทนี่กินน้ำมันได้กินไปโลดเนาะ
อยากกินกินเลย
เออนี่แหละจ้ะ เอาติดไว้ เขาเรียกโคมไฟโซลาร์เซลล์มันเป็นพลังแสงอาทิตย์น่ะพี่น้อง เออ มันจะติดเมื่อคืนแหละเวลาเราเดินสักปุ๊บมันจะวาบขึ้นเนาะพี่น้องเด้อเออ อีหยังเดินผ่านกระสร้างมันก็จิติดเนาะเออมันก็ กัน ไผเข้ามากะจะได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ยายเห็นหมาเลี้ยงพายมันแจ้งยายว่าขี้ขโมย
เมื่อเมื่อเมื่อคืนยายนอนอ้อยายหันออกมาเอ๊ะไฟเป็นหยังมันแจ้งวาบที่ไหนได้เห็นแต่หมาแล่นไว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 ป๊าดขนาดหมาหมาแล่นสากันยังแจ้งนะพี่น้อง <laughs> อยากจะหัวนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละจ้ะบ้านตายายตาพาเพลินจ้า อืมมาทำ เอออันนี้ก็หน้าบ้านยายเนาะพี่น้อง เออ มาพบมาปะเจอเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะยายตาพาเพลินจ้า ห่างหายไปจากจอ จากพี่น้องนาน คิดฮอดพี่น้องก็เลยกลับมาคือเก่าจ้า เออกลับมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังใจให้ตากับยายเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมจ้า อย่าลืมยายพัดนะจ๊ะ ยายตาพาเพลินจ้า ขอบคุณล่วงหน้าที่มาชม ตากับยายนะพี่น้องเออนี่แหละ เนี่ยเบิ่งตา <laughs> นะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคุณนะหน้าบ้านยายเนาะวันนี้อากาศดีดีพี่น้อง มันบ่แม่นหน้าหนาวเด้ยายว่า เออ มันร้อนอยู่ อืม แต่เช้าลมตึงตึง เออ ลมแรง อืม แต่ว่า บ่ฮ้อน โอ้บ่หนาว ฮ้อน เออ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณที่มาชมตากับยาย รถผ่านมาอีกแหละพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเอ้ยรถแล่นดีดีคันถ่ายคลิปยามใดรถก็แล่นมา พี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วจ้า สวัสดีจ้า